ເລົ່າເລື່ອງหลอน ตอน รอยมือผี ถ้าเว้าเรื่องเกี่ยวกับความฮัก แน่นอนไผๆก็ต้องการความฮัก และอยากมีคนรู้ใจมาอยู่เคียงข้าง และข้อยก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องการความฮักเช่นเดียวกัน ข้อยก็มักขี่รถออกไปซอกลมสาวตอนกลางคืนเป็นประจำ เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงข้อยอายุ สิบห้า ปี กำลังเรียนอยู่ ม.ปลาย แถวชนบทแห่งหนึ่ง ข้อยได้หลงฮักสาวคนหนึ่งแถวใกล้ๆหมู่บ้าน ซึ่งจากบ้านของข้อยมาหาบ้านของลาวห่างกันประมาณ สี่ กิโลเมตร และก่อนจะฮอดบ้านของลาวก็ต้องได้ผ่านป่าช้าและทุ่งนา มีมื้อหนึ่งพอหลังจากกินข้าวแลงแล้วประมาณ แปดโมง ข้อยก็ขี่รถออกไปลิ้นตามเคย ตามประสาวัยรุ่น กะว่ามื้อนี้จะไปนั่งลิ้นที่เฮือนผู้สาวที่รู้จักตอนเรียนนำกัน พอเมื่อข้อยขี่รถออกไปได้ระยะหนึ่ง ซึ่งข้อยรู้สึกว่าคืนนี้อากาศบ่เป็นใจเลย บ่มีเดือนส่องแสงจักหน่อย และอากาศก็เป็นวังเวงมืดมิดไปหมด รถที่แล่นสวนทางก็บ่มีจักคันเลย ซึ่งปกติเส้นทางเส้นนี้จะมีรถแล่นผ่านไปมาตลอด แต่คืนนี้บ่มีเลย ปกติข้อยก็บ่ย้านหยังอยู่แล้ว แต่มื้อนี้หัวใจมันเต้นแรงผิดปกติ พอเมื่อขี่รถจักรผ่านไปแถวป่าช้าทางไปเฮือนผู้สาวนั้น สายตาของข้อยเหลือบไปเห็นไฟกำลังแดงที่ติดถ่านอยู่ในป่าช้าใกล้แคมทาง ห่างกันประมาณ สิบ เมตรได้ เพราะไฟแดงดังกล่าวแม่นไฟมาจากการเผาศพคนที่ยังบ่ทันดับ ข้อยคิดในใจว่ากูมาผิดมื้อแล้ว สมพอบ่มีคนขี่รถผ่านจักคันเลย เอาวะ ได้มาแล้วก็ต้องไปถึงที่หมาย พอหลังจากผ่านไปฮอดเฮือนผู้สาว และนั่งลมกันจนฮอด สิบเอ็ด โมงกลางคืน ข้อยก็ขอตัวกลับก่อน เพราะมันก็ดึกแล้ว และต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนอีก พอเมื่อลาความลมแล้วข้อยก็ขี่รถกลับเฮือน พอหลังจากขากลับมาฮอดแถวป่าช้าดังกล่าว ข้อยรู้สึกว่าคือมีคนมานั่งซ้อนท้ายรถของข้อย เพราะคล้ายคนนั่งยุบตัวลงที่เบาะทางหลัง และมันก็ยุบลงตามน้ำหนักของคน แต่พอเมื่อหันหลังกลับไปเบิ่งก็บ่มีคนนั่ง คิดในใจว่า รถอาจตกขุมเลยเป็นแบบนี้ และพอใกล้จะฮอดเฮือนประมาณร้อยเมตร รู้สึกว่าปวดแถวบ่าไหล่ทั้งสองเบื้อง คล้ายๆมีคนเอามือมาวางที่บ่าไหล่ทั้งสอง แต่ก็บ่มีหยังตามเคย ຂົนหนาวก็ลุกวาบขึ้น และได้ยินสຽงแว่วมาตามลมว่า ขอไปนำแด่ พอดีสายตาของข้อยเหลือบไปที่แว่นรถ เห็นมือผู้หญิงมาจับที่บ่าไหล่เบื้องซ้าย ใบหน้าเปรอะเปื้อนและดวงตาคู่นั้นแข็งกระด้าง กำลังจ้องมาเบิ่งข้อย พอดี คราวนี้เต็มๆตาเลย ข้อยตกใจจนสั่น และฟ้าวขี่รถไปที่เฮือนและถิ้มรถจักรทันที และได้ฮ้องให้คนในเฮือนช่วยแด่ ผีหลอก ผีหลอก คนในเฮือนก็ตื่นตกใจกับเสียงฮ้องของข้อย จนทุกคนลุกขึ้นมาหมด แล้วถามว่าเกิดหยังขึ้น และข้อยก็เล่าเหตุการณ์ให้คนในบ้านฟัง และสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือ เสื้อเทิงบ่าของข้อยเป็นฮอยมือที่เปรอะเปื้อนไปด้วยขี้ถ่านไฟ และพอข้อยแก้เครื่องออก ที่บ่าของข้อยก็มีฮอยแดงเป็นฮอยมือคนจับที่บ่าทั้งสองเบื้อง และเมื่อเป็นแนวนั้นทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ให้ข้อยไปที่วัดในคืนนั้นเลย และไปให้ญาพ่อขอให้เพิ่นเฮ็ดพิธีสูดน้ำมนต์ล้างสิ่งบ่ดีอัปมงคลติดโตข้อยมา และฮอยนิ้วมือที่บ่าไหล่ก็ลึบเทื่อละนิ้ว เทื่อละนิ้ว จนข้อยต้องได้นอนในวัดประมาณอาทิตย์กว่าๆ และนับแต่นั้นมาข้อยก็บ่กล้าขี่รถไปไสผู้เดียวตอนกลางคืนเลย